นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า Worldwide รายการสนทนาแบบเรียลลิตี้โดยทีมงานของอาจารย์หม่าเพื่อเปิดโลกทัศน์ท่านให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น ช่วงวิชาการจ้าจ๋าในวันนี้ทางตาโตกับลุงนัทจะมาเน้นย้ำเรื่องของการบูชายาคูนะคะ เพื่อไปช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องของคือถ้ายังทำฮวงจุ้ยไม่ได้ มีอุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าขอเรียกว่าอะไรทางลัด ช่วยก่อนนิดนึงให้ได้ขยับเขยื้อนหรือทำให้ได้เกิดผลฉับพลันก่อนอ่าใช้คำนี้เพราะว่าอาจจะมีจำกัดเรื่องอะไรแต่เราเรายังไม่สนเอาอันนี้เลย
โอเค ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
<laughs>
คือ
ก็อย่างที่คุณตาโตเกริ่นไว้ ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่มีความพร้อมในหลายๆด้าน อย่างเช่นไม่ได้อยู่บ้านของตัวเอง
ใช่ค่ะ อืม
พื้นที่บ้านคับแคบ
ค่ะ
นะฮะ หรือต้องอาศัยคุณพ่อคุณแม่อยู่
อืม
หรือด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง
อืมค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้ท่านสามารถทำฮวงจุ้ยได้โดยที่ไม่ต้องไปรบกวนคนอื่นก็คือท่านมียาครูติดตัวไว้
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก็จะช่วยท่านได้ทุกๆเรื่องนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอแนะนำยามหาอนาติกะเซมะพยาจี อ่า เป็นยาในสายวิชาของมหาปัทมังสิทธิธรรมเจติยะคุณต่อ
ค่ะ โอ้
ของท่านโป๊ะโป๊ะอ่อง
โป๊ะอ่อง
อ่า
อ่า
ยานี้คุณสมบัติที่เด่นก็คือเสริมสร้างความเป็นใหญ่
ค่ะ
ก้าวขึ้นเป็นใหญ่ เป็นเจ้านาย เสริมตบะบารมี ปราบไปทั่วทั้งสิบทิศ
อืม
อืม ยานี้มีส่วนผสมยันอางของท่านประแมสยาต่อ
ค่ะ
ที่มีผลในทางมีอำนาจเจริญบารมี
อืม
เรียกว่าเป็นเจ้าคนนายคน เป็นเจ้าขุนมูลนาย
ค่ะ
เป็นที่ยำเกรงของคนทั่วไป อันเนี้ยถ้าท่านได้สวดยานี้นะฮะ
อืม
ทุกเช้าเย็นนะฮะ เจ็ดจบ คุณต้องขยันสวดหน่อย คุณจะบอกเลยสามจบอะ ผมว่าไม่ค่อยสำเร็จ
อ๋อในเนี้ยระบุว่าสามจุดเจ็ดจบแหละแต่ว่าเพิ่มอีกเอาให้เอาให้สุด
อ่าแต่ผมผมแนะนำคุณเลย คุณเอาให้สุด
ค่ะ
นะ อย่างผมเวลา
อืม
ผมได้บทสวดมาแล้วเขามีสาม เจ็ด ร้อยแปดเนี่ยผมท่องร้อยแปดเลยนะ <laughs> ผม ผมไม่เคยท่องแค่สามจบ ผมท่องร้อยแปดจบเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้
เออใช่คุณ คุณท่องทีคุณท่องร้อยแปดจบ คุณเชื่อผม
เนาะ
แล้วมันก็สำเร็จไวอ่ะ คุณอย่าไปท่องแบบเออ
ค่ะค่ะใช่ใช่
เอาแค่สามจบก็พอ
ถูกอืม
ผมว่ามันคนเราแบบนี้เหมือนเราขับรถซิ่งอะนะ คุณซิ่งแค่ร้อยเมตรมันคงไม่สะใจ
คุณต้องเอาให้เต็มศักยภาพอ่า
<laughs> นะ คุณท่องไปเถอะฮะ ถ้าใบกำกับยาครูนะฮะ
ค่ะ
บอกว่าสามจบ เจ็ดจบ ร้อยแปดจบ คุณเอาสูงสุดไว้ก่อน
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม คุณต้องฝึกตัวเองไง
ค่ะ
ถ้าคุณฝึกตัวเองตรงเนี้ยว่าคุณสามารถทำได้เนี่ย คุณก็เท่ากับว่า ก้าวข้ามพ้นอุปสรรค
อืม
ไปแล้วเรื่องหนึ่งคือใจคุณเนี่ย
ค่ะ
นะใจคุณเนี่ยผ่านแล้ว
แป๊บเดียวแหละสมมุติถ้าบอก
ใช่
ท่องฟุบแรกๆขลุกขลักนิดนึง
แรกๆอาจจะนานหน่อยแต่คุณคล่องเนี่ยผมเชื่อคุณเชื่อผม
ติดใจติดปากอ่ะฮะ
คุณท่องเนี่ยสามสี่วันปุ๊บพอวันที่หกเจ็ดเนี่ยคุณท่องแบบปลอเนี่ยผมว่าไม่เกินสิบ
ปุ๊บเดียว ค่ะ
สิบนาทีก็จบแล้ว
ก็เสร็จแล้วใช่ค่ะ
เออนะเพราะฉะนั้นอยากแนะนำนะฮะทุกท่าน
อือฮึ ค่ะ
ถ้าท่านแบบเป็นผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานรับราชการ พนักงานบริษัทเอกชนนะแล้วคุณอย่างช่วงโควิดเนี่ยคุณต้องอาศัยทางรัฐแล้วล่ะ
อืม
ช่วยเหลือให้คุณแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าได้อย่างมั่นคงยั่งยืนยาวนาน
เนี่ยอันนี้ตาโตกำลังติดตามลูกศิษย์รายหนึ่งที่ท่านอาจารย์แนะนำให้บูชายาคูตัวนี้เพราะเขาบอกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาตอนนี้นิ่ง
อืม นิ่ง
มาหลายปีแล้วเขาอยากเลื่อนขึ้นไปเอาละพอเดี๋ยวเขาบูชาตรงนี้ตาโตจะมาบอกกล่าวต่ออีกทีว่าหลังจากนั้นจะเป็นยังไง
อืม ดีครับหรือแม้แต่ทุกท่านที่ติดตามดูพวกเราอยู่
ค่ะ
แล้วท่านมีบูชายา มหาอนาติกะ
อือฮึ
นะฮะองค์นี้อยู่
ค่ะ
แล้วท่านมีความคืบหน้ายังไงนะฮะ
อ่า
คุณก็แจ้งเข้ามาที่คุณตาโตให้เราแบบ
เนี่ยเม้นเม้นไว้ที่รายการเราได้ตลอดนะอย่าแบ่งปัน
แบ่งแบ่งปันเออแบ่งปันประสบการณ์
ถือเป็นบุญ
นะฮะและเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆเขาด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะก็ฝากไว้ด้วยถ้าท่านมีบูชายาองค์นี้อยู่แล้วก็ประสบความสำเร็จยังไงก็แชร์ประสบการณ์เข้ามาได้ครับ
ค่ะ ช่วงเปิดโลกมิติลี้ลับ
อืม
ที่เมื่อวานเราคุยค้างกันไว้ว่าเอ๊ะอันนี้คืออะไร
อ่ะเป็นหนึ่งในคดที่หายากนะ
ค่ะ
อ่าเขาเรียกคดยาฤาษี
อืม
นะแต่ถ้าป๋าเจอเนี่ยป๋าก็คิดว่าก้อนหิน
<laughs> เหมือนกันแหละใครก็คิดถ้าไม่มีวิชานะเอาจริงๆถ้าไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ใช่ใช่ คือมันไม่ได้มันไม่ค่อยแตกต่างนะมันต้องเจอว่าสถานที่ที่เขาเจอเนี่ยเจอที่ไหน
อืม ค่ะ
อันนี้เขาเจอในถ้ำ
อืม
ถ้ำที่เขาดูแล้วก็สืบค้นประวัติมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีฤาษีจำศีลอยู่
จำศีลอยู่อ๋อค่ะ
ใช่ ที่ไหนก็ถามที่ไหนก็คือสถานที่ยอดฮิตของทางอีสาน
ค่ะก็คือ
ภูเขาควาย
อีกทีภูเขาควาย
ภูเขาควายอ่าแต่อย่าให้คนคนอีสานออกเสียงนี่มันจะชัดเจนมาก
โอเค จ้ะ
เออ
อ่ะทีนี้
นั่นแหละนะมันก็อยู่รอยต่อนะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าคดเหมือนกันอย่างหนึ่งคือมันเป็นยาที่กลายเป็นหิน
อันนี้เป็นโค้ดอีกเหมือนกัน อ่าโอเค อือหือ
เขาถึงเรียกคดยาฤาษี
อ๋อสมัยก่อนเนี่ยยาเวลาพวก
เขาปั้นไว้
ฤาษีเออเขาจะปั้นไว้โอเค
อืม อ่าเอาส่วนผสมนู้นนี่มาปั้นปั้นไว้แล้วก็
อ่าอ่าอ่า แถวบ้านเราเรียกลูกกรใช่ไหม
เสก ใช่แต่ว่ามันนานมันก็กลายเป็นหิน
หิน
เออ
อืม
มันมีอายุเป็นพันปีมันก็กลายเป็นหินไปแล้วอย่างเนี้ย
เออ แต่ที่สำคัญคือมันมีตัวผู้ตัวเมียใช่ปะ
มันก็มีเขาก็ดูจากทรงไงทรงทรงของหินเนี่ยกลมๆมั่งลีๆมั่งแล้วแต่
อ่า อ่ะก็ดูกันละกันไอ้เมื่อกี้ที่ตาโตให้ดู
เนี่ยเขาก็จะแบ่งมาแต่ว่าที่มันเหมือนกันทั้งหมดเลยคือเวลามันผ่าออกมาแล้วเนี่ยข้างในมันจะเป็นผงละเอียดละเอียด
อ๋อก็คือมันก็คือตัวยานั่นแหละ
ใช่มันคือคือมันจะไม่รู้จนกว่ามันจะผ่าออกมานะ
อ่า
อืม
เนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณไปเจอหินเข้า
ไม่รู้หรอก <laughs> ไม่รู้ไม่ไม่ค้นไม่มันต้องรู้ที่มา
<laughs>
อย่างที่ป๋าบอกมันต้องรู้ว่ามาจากไหนและมาจากใคร
เออ อืม
แต่นี่เขาผ่าอาจารย์เขาตอนเขาพิสูจน์เขาผ่าให้ดู
ค่ะ
อันนี้คือหนึ่งในผลพลอยได้จากการที่อาจารย์เขาไปหาหัตถวานร
อืมอืมอืม
นะแล้วต้องให้คนไปตามหาไปภูเขาควายไปไปสืบค้นอะไรเงี้ยก็เจอบางเจอบางอย่างเขาก็จะเอากลับมาให้ท่านอาจารย์ดู
อ๋อนี่ อืม เพราะอย่างที่ป๋าบอกว่าตอนนั้นที่พอเกิดการสู้กันเสร็จสรรพเรียบร้อยระหว่างวานรกับพญานาคใช่ป่ะแล้วก็ระเบิดปุ๊บทุกอย่างก็เลยกลายเป็นหินหมดนี่ก็เลยโดนไปด้วย
อืม อืมอืม ไม่ใช่อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกันแต่ว่ามันอยู่ในหมายถึงว่า
เหรอ ถ้ำ
เวลาตาโตจะไปหาไอ้หัตถวานรตาโตก็ไปในป่าใช่ไหม
อืม อืม
ก่อนจะไปเจอ มันก็ไปเจอถ้ำอื่นก่อน
ถ้าถ้ำอื่นๆก่อนไงแต่ไม่หนูเลยคิดว่ามันพานโดนกันไปหมดเลยรอบบริเวณนั้น
ใช่ก็ไป ไม่ อ๋อไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนั้นคือในบริเวณโซนที่เป็นถ้ำอันนั้นก็จะมีปลาไหลเผือกมีอะไรนั่นก็อีกอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า แต่นั่นหมายความว่าเดินไปเรื่อยๆเจอถ้ำนี้ก็เจออันนี้อย่างหนึ่งเดินถ้ำนั้นก็เจอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ ใช่เขาบอกว่าตรงนี้มีมีคนอยู่มีอะไรเงี้ยเขาก็จะไป
โอเค
survey
อืม
แล้วเขาก็บางทีเขาก็จะไปเจออย่างอื่น เจอเหล็กไหลบ้างเจอยาบ้างอะไรเงี้ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ คือนั่นนั่นหมายความว่าเหล่านี้มีอายุเป็นล้านล้านปีเลยนะเพราะว่ากว่าจะเป็นหินเนี่ยขนาดเนี้ย
เราก็ไม่รู้ไง เราก็เออถ้าถ้าเราถามอย่างนั้นนะมันก็มันก็ใช่
ใช่
แต่ว่าโดยอายุมันก็น่าจะแค่หลักพันปี
เออ โอ้แต่ก็อย่างว่านะถ้าสมมติว่าเรามองว่าในช่วงเวลาเนี้ยที่เรามาคุยกันอะไรก็เป็นไปได้ทั้งหมด
ใช
ถูกต้องไหมเรื่องของของศักดิ์สิทธิ์ของอะไรเงี้ยสาปให้เป็นหินเอาตอนเนี้ยบางทีก็ยังเป็นได้เออถูกอ่ะ
่ ไข่ ไข่เป็นหินก็มีเออไข่เป็นหินมีอย่างเงี้ย
อ่ะเอาอย่างนั้นช่วงอ่ะเป็นประมาณว่าเราเท้าความไปว่าเนี่ยเดินไปที่ถ้ำเขาควย
เออ ภูเขาควาย
ภูเขาควยเนี่ยนะ
เออนั่นแหละเออ
ก็จะเจออะไรต่ออะไรโอ้
มีหลายถ้ำแล้วก็มีมีครูบาอาจารย์หลายคน
อืม
คือของพวกนี้บางทีมันเป็นของที่รอรอคนมีวาสนาต่อกันมาเจอ
โอ้ไปทีหนึ่งนี่เพลินเลยนะว่าไปแล้วเนี่ยต้องแบบมันไกลเออมันยาวนานกว่าจะต้องอ่ะฮะทีเนี้ย
โอ้มันไม่ได้เจอง่ายๆถูกถูกถูก เหมือนกับเก็บเก็บของเก็บได้ระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีส่วนหนึ่ง
ค่ะอืมอืมอืม อ่ะทีนี้ยายาของ
อาญาฤาษีเนี่ยมีประโยชน์ยังไงใช่ไหมเขาเชื่อว่าคนที่มีพกไว้เนี่ยนะ
ท่าน ใช่ อืม
ก็จะทำให้มีสุขภาพแข็งแรงแต่ตอนนี้พออาจารย์หลังจากที่อาจารย์ผ่าอาจารย์ก็พยายามเอามาพกนะตอนนี้อาจารย์ก็ดูแข็งแรงขึ้น
อืมอืมอืม
หรือเขาสามารถเอาไปทำน้ำมนต์ได้
ค่ะ
เอาไปแช่น้ำ
ก็เอา อ่าแช่น้ำ
ทั้งก้อนนี่แหละแช่น้ำ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปทำน้ำมนต์อ่าอย่างนี้ก็มีคนโบราณก็มี
อืม บรรเทาอาการโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโรคร้ายโรคนู่นนี่นี่นั่น
ใช่ ใช่ใช่ อันนี้จริงๆมันมีมานานแล้วแต่ว่าเราไม่เคยได้ยิน พอเรามาเรียนกับอาจารย์เราก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องแปลกแค่นั้นเองซึ่งจริงๆถ้าคนเคยศึกษาเนี่ย
อืมอืม เขาก็ธรรมดา
เรื่องพวกนี้คือธรรมดาถูกต้องนะอย่างที่เราขึ้นต้นไว้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เออ นะ ส่วนบุคคลนะคะงดดราม่า
นะใช้ วิจารณญาณในการชม
อือฮึ
นะไม่ใช่เฉพาะเราที่อธิบายมีหลายช่องมีหลายความรู้
ค่ะ
นะนั่นแหละมันต้องต้องต้องเป็นองค์ประกอบด้วยกัน
อืม อันนี้ก็ถือซะว่าเป็น เป็นวาสนาของลูกศิษย์ท่านอาจารย์แล้วกันที่จะได้เปิดโลกทัศน์จริงๆว่าเอ้ยมันมันยังมีแบบนี้ให้เรามาถึงรุ่นเรา
ใช่ใช่ ใช่ อ่า ใช่เหมือนที่ปาที่บอกว่ามันต้องเริ่มจากความเชื่อก่อน
ค่ะ
นะเชื่อในเหตุในผล
อืม
สัตพอมีความเชื่อแล้วมันจะเกิดความศรัทธา
อือฮึ
นะพอคุณมีศรัทธาแล้วมันจะเกิดปาฏิหาริย์
ค่ะ อืม ก็อันนี้เดี๋ยวเรายังคุยกันต่อในตอนต่อไปอีกที่เดินไปถ้ำแล้ว
ใช่
ระหว่างทางนอกจากเมื่อกี้ที่เจอยาฤาษีนะ
เออ เขาไปหลายรอบ
อ่า
อ่ะไปรอบนี้เจอนู้นเจอนี้
เดี๋ยว ตอนหน้าตอนหน้า
อ่าอันนี้คือกลุ่มเหล็กไหล
โอ้อันนี้น่าสนใจ
จวกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน
โอเค ช่วงฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า
ผู้ที่เจริญด้วยสติปัญญาแล้วนั้น ย่อมพิจารณาหาผลประโยชน์จากประสบการณ์ชีวิต มากกว่าที่จะโวยวายถึงความทุกข์ทรมานที่ชีวิตได้รับ
อืม
อืม
ขยายความหน่อยไหม
ก็ ถ้าความถ้าความเข้าใจผมนะ
อ่า
คือมองว่าถ้าเรามีความทุกข์
อืม
เราอย่าเราอย่าหมายความว่า
ซ้ำๆสมซ้อ
เอะเอะอะ เอะอะเอะอะก็ตีเข้าฮวงจุ้ยอย่างเดียว บางคนบอกอ่าเออ
อ๋อ ทำไปแล้วทำไมมันเป็นเออเออเออ
รถรถไปชนรถไปชนมาเออทำเนี่ยเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนหัวเตียงนอนเลย เนี่ยวันนี้รถรถชนมามันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่พี่เปลี่ยนหรือเปล่าคะมันมีมันมีผมบอกพี่บางเรื่องมันเป็นเพราะความประมาทของพี่หรือเปล่า
อืม อ่า
ใช่ไหมมันเป็นเพราะความมันเป็นเรื่องอื่นหรือเปล่าบางคน
<laughs> อ่า
จับฮวงจุ้ยเนี่ยเข้าไป ในทุกๆเรื่องของชีวิตไปแล้ว บางเรื่องบางคนนะครับ
อืมอืม
อืมบางครั้ง
ต้องแยกแยะ
อืมบางครั้งต้องแยกแยะหน่อยไม่ใช่ว่าเออเหมือนเหมือนคนระแวง
อ่ะ อืม คือเอะอะโทษไงแต่ถ้าได้ผลดีก็
ใช่ใช่ เงียบ <laughs> ผมเหมือนที่อาจารย์บอกเวลาที่คุณเนี่ย
<laughs> เออ
มีความสุขดีอ่ะ
ไม่เคยมาหาอาจารย์เลยไม่เคยมาบอกนู่นนี่นี่นั่นอืม
อ่าไม่เคยไม่เคย อ่าแต่เวลามีความทุกข์อ่ะรีบแล้วมาละเอะอะโทษก่อน
หนูทำไปแล้วอย่างเงี้ยอย่างงี้งั้นอ่ะ
อ่าโทษก่อนโทษก่อนเลยไม่ได้ดูอะไรเลยก็เหมือน
อ่ะ
เหมือนที่คนพุทธเขาว่าเวลาที่คุณไม่มีปัญหาคุณไม่เคยเข้าวัดหรอก
โอ้โห
อ่า
มง
อ่า สาธุเลยนะอ่า นะครับก็
<laughs> ค่ะ
ก็อยากให้เอ่อทำฮวงจุ้ย
อือฮึ
ด้วยความเป็นกลางแล้วก็ด้วยความเข้าใจ
ค่ะ อือฮึ
อย่าอย่าลน ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับถ้าเกิดคุณทำถูกแล้วอ่ะคุณ คุณต้องรอดูผลหน่อย
อืม
หรือให้เวลามันหน่อย
ค่ะ
อืมเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันถูกจริงๆหรือเปล่าถ้าถูกจริงๆมันก็น่าจะมีอะไรที่มันดีแต่คุณอาจจะมองว่ามันดีอยู่แล้วหรือเปล่าแต่พอมันมันเสียปุ๊บอ่ะคุณเห็นชัดไง
อืม อ่ะ
อ่า
ไปโฟกัสที่ตรงนั้นไง
ใช่มันอ่ะมันเหมือนอย่างหนึ่งยกด่างเหมือนคนทำดีเป็นร้อยครั้ง
อ่ะ <laughs> ค่ะ
แต่ทำผิดแค่ครั้งเดียว
โอ้โห
คุณจำความดีหรือความผิด
บูลลี่กันน่าดูเลยไอ้ตรงความผิดเนี่ย
อ่าพอความผิดเนี่ยโดนเลยเต็มแต่ไอ้สิ่งร้อยครั้งเนี่ยคุณไม่เคยจำเพราะว่าคุณมองว่าเป็นความธรรมดา
อืม ลืม อ่า อืม
อืม
อ่ะยก
นะครับ
ยกความดีให้มันดูยิ่งใหญ่กว่าความไม่ดีดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่นะครับ
จ้ะ อ่ะ วันนี้จะขอรบกวนให้น้องแตงช่วยตอบคำถามของ เอฟ ซี ที่สอบถามเข้ามาหลังจากดูรายการ
ครับ
เอาเรื่องของ การแก้ไข ดาวหกที่กำลังจะเข้ามาในพระราชวังกลางช่วงตรุษจีน
อ่าฮะ
ดาวเจ็ดย้ายออกไปแล้วนะ
อืม
ในช่วงนั้นก็ให้ยกน้ำไปเก็บอะไรเรียบร้อยทีนี้
ครับ ครับ
ได้เราได้บอกไปว่าพอดาวหกเข้ามาจะต้องเสริมให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง คือให้แขวนเหรียญพวงเจ็ด
อืม อ่าเหรียญเจ็ด
อ่าเจ็ดนะซึ่งหาได้ที่ห้องเคล็ดอาจารย์หม่าหรือถ้ายิ่งเสริมความฮารือนะฮารือที่ใช้คำว่าฮารือจะมีก็ได้หรือเพิ่มเข้าไปอีกก็ได้
เหรียญเจ็ด อ่า <laughs> อ่า ใช่ใช่
ก็คือพรม
หนึ่งหกแปด
ใช่ก็จะเพิ่ม
พรมแดงหนึ่งหกแปดนะครับ
อ่าความมั่งคั่งร่ำรวย
ใช่
แต่ถ้าเกิดมีบางคนบอกว่าอ๋อพอดีตรงกลางบ้านเหรียญห้าจักรพรรดิเนี่ยเขาแขวนไว้อยู่แล้ว มีเหรียญห้าจักรพรรดิซึ่งเป็นเหรียญแท้อันนั้นจะราคาสูงมาก
อืม อ่า ใช่
อ่าเราก็ไม่ได้บอกให้คุณจะบูชาหรือไม่บูชาถ้าใครไม่มี แต่ถ้าใครมีอยู่แล้วโชคดีไป
ใช้ได้ครับ
อ่า
ใช้ได้ใช้ได้นะครับ
ค่ะตามนั้นน่ะก็คือฮารือนะว่ามีค่ะ
อืม อ่า
ทีนี้มีคำถาม เอฟ ซี ตัวยงของเราถามมาว่าเนี่ยดาวเนี่ยมันก็ย้ายไปเรื่อยๆใช่ป่ะพอดาวหกเข้าไอ้ตำแหน่งอื่นเช่นดาวสองมันก็ย้ายไปนู่นดาวสามมันก็ย้ายไปนี่ดาวห้ามันก็ย้ายไปนี่เคสที่เขาวางแก้ของเมื่อปีหกสามน่ะมันต้องย้ายไปด้วยไหม
ครับ อืม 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 อืม
เอออาจารย์ยังไม่ได้บอก
อาจารย์ยังไม่ได้บอกครับอืม
จริงๆต้องย้าย เพราะว่ามันต้องแก้ไปตามดาวนั้นแต่ยังไม่รู้ว่าอะไรอาจจะใช้เคล็ดเดิมก็ได้หรืออาจจะไม่ได้ใช้เคล็ดเดิมก็ได้
อ่า ใช่ ใช่ ใช่ณ ตอนนี้เรารู้แค่ว่าไทจีก่อน
อืม ตรงกลางบ้าน
ดาวหกนะครับ
ต้องรอฟัง
ส่วนดาวอื่นอ่ะ
อืม
เอ่อถ้าถ้า ถ้าตอนนี้ก็คือเราเก็บไปก่อนก็ได้เพราะว่ามันจะมีไอ้ถ้าเกิดคนทำเคสอยู่แล้วเนี่ยมันจะมีเคสประจำโหลสูอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนั้นมันก็ช่วยระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดมีอะไรเสริมขึ้นมาเนี่ยอาจารย์ก็จะแจ้งในเพจฮวงจุ้ยอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่า หรือเนี่ยแหละเดี๋ยวเราก็จะต้องมาคุยกันเรื่อยๆต้องติดตามต้องติดตามชม
ใช่เราก็จะคุยกันเรื่อยๆถ้า อาจารย์บอกว่าเออให้เพิ่มนี้เข้าไปนี่เข้าไปนี่เข้าไปนะครับ
วันนี้ เพราะอาจารย์ยังไม่ได้บอกเราอาจารย์บอกแค่นี้บอกแค่หนึ่งข้อคือมันสำคัญเพราะว่าเคลื่อนตัวเข้าตรงกลางเป็นจุดศูนย์กลาง
ใช่ ใช่ อืม ใช่ ใช่
อ่ะมาอีกคำถามหนึ่งบอกว่าเนี่ยพอท่านอาจารย์สอนเรื่องวิเศษตอนนี้เนี่ยกำลังแบบว่าช่วงมิติเออช่วงคงมีของเลย
อืม คนมีของ คนมีของเยอะ
ถามว่า เขาอันนี้เขาเล่าแล้วกันเขาบอกเขาก็ไปรีบเก็บกาฝากที่ต้นมะกรูดหลังบ้านเลย
อืม อืม
ดีใจไหมเขาดีใจนะแต่เราเราเป็นห่วงเขาเพราะท่านอาจารย์เคยบอกไว้ว่า
อ่าดีใจ อ่า อืมเราก็ไม่รู้ว่าดั้งเดิมพื้นเพของตรงนั้นมันเป็นที่มงคลหรือเปล่านะครับอ่ามงคลหรือเปล่าสองเวลาที่คุณเก็บคุณเก็บเวลาไหน
หนึ่งและอ่ะ อืม
เป็นมงคลหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ นะครับอ่าฉะนั้นมันจะมีเรื่องของเวลาเข้ามาเรื่องของทิศทางที่ต้นกาฝากนั้นอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอ่า
แล้วก็เป็นเรื่องของการที่จะนำไป
ประสิทธิ์ประสาทอ่า
ประจุเออประจุพลังทำพิธีอีกเก็บไว้เฉยๆก็ได้แต่ว่า
ใช่ใช่ อ่ามันก็จะมีจะมีพลังของมันที่มันอยู่ดั้งเดิมมา
มัน เออ
ซึ่งมันจะดีหรือไม่ดีไม่รู้
อืมแต่ในรายการเราก็เคยคุยกับพี่รอนว่าถ้าเราไม่มั่นใจไม่ชัวร์หรือไม่อะไรเนี่ย
ถูกไหมครับอ่า อ่า
เราเอาไปให้ผู้รู้เช่นพระ
อืม
หรือผู้ที่ศึกษาวิชาเกี่ยวกับอะไรที่มัน มีพลังเร้นลับอย่างเงี้ยไปให้เขา
อ่าไปเพิ่มไปเพิ่มพลังหรือไปล้างพลังของเดิมก่อน
ใช่ อ่าอ่า
อะไรแบบนี้
เก็บไว้เฉยๆก็ไม่ได้มีประโยชน์บางทีอาจจะมีเรื่องเรื่องไม่ดีก็ได้นะ
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าบางทีของมันไม่ได้มีดีอยู่ด้านเดียวมันมีทั้งด้านไม่ดีด้วย
ค่ะ อืม
อืม
อ่าก็โอเคก็ได้ตอบคำถาม
นะครับ บางบางบางข้ออ่า
ได้เป็นที่กระจ่างแล้วเนาะวันนี้
นะครับอืม
จ้ะ
ก็วันนี้มี ของรางวัลมาแจกให้
อืม มี เอฟซี
นะครับ
ที่ตามเราทุกโพสต์ชื่อจริงจริง
จริงเหรอครับ อืม
เขาตามมาตั้งแต่รายการเก่าๆก็มีชื่อ Nice Time
อืม อืมหืม
คุณ Nice Time
อื
เอ๊ะคนนี้เนี่ยถ้าจะจำได้นี่ไปฮวงจุ้ยสัญจรด้วย
ม แฟนตัวยงนี่ติดติดดาวแฟนตัวยงเลยอ่า
แปแฟใช่ใช่ใช่เนี่ยได้รับรางวัลอัญมณีจากตาโตไป
อ๋อดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยนะครับก็เอ่อเอาบัตรประชาชนมาแสดงตัวรับ
เงื่อนไข
อืมรับรางวัลจากพี่ตาโต
อืมก็โชว์เฟซเฟซตัวเองก็ได้ว่าตัวเองชื่อ
นะครับ อ่า
Nice Time ของจริง
อ่า ช่วงนี้คงยังมาไม่ได้ก็รอโรงเรียนเปิดก่อน
อืม เก็บไว้ให้
นะครับอ่าเรา capture ไว้ก่อนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็
จ้ะ อืม
หมดเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ
ค่ะ